สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเปลี่ยนชุดสายชำระในห้องน้ำกันนะครับ
นี่จะเป็นชุดสายชำระนะครับ จะประกอบไปด้วยปืนฉีดน้ำนะครับ วัสดุจะเป็นสแตนเลสนะครับ สิ่งที่ผมนำมาใช้จะเป็นเทปพันเกลียวนะครับ นี่จะเป็นขายึดนะครับ แต่ผมจะใช้ของเดิม ส่วนนี้จะเป็นสายชำระนะครับ ความยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ซึ่งตัวสายจะแถมลูกยางโอลิงมาให้ทุกครั้งนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการเปลี่ยนใหม่กัน ขั้นตอนแรกทำการปิดวาล์วน้ำก่อนนะครับ ใช้มือหมุนเข้าตามเข็มนาฬิกา จากนั้นทำการถอดข้อต่อระหว่างวาล์วออกทวนเข็มนาฬิกานะครับ คลายออกมาเบาๆก่อนนะครับ เพื่อให้น้ำที่ค้างอยู่ในสายดันออกมา เมื่อน้ำออกมาหมดแล้วให้เราคลายออกมาเลยครับ กรณีถ้าขันกับมือไม่ออกให้เราใช้ประแจเลื่อนเข้ามาช่วยก็ได้ครับ ยกออกไปทั้งชุดเลยครับ เพราะเราจะเปลี่ยนใหม่ ต่อไปทำการพันเกลียวที่ข้อต่อวาล์ว พันตามเข็มนาฬิกานะครับ มันจะพันยากนิดนึงนะครับ พันบางๆไม่ต้องมาก อันนี้ผมพันเยอะไปแล้วนะครับ โอเค ต่อไปก่อนประกอบให้เราพันเกลียวส่วนที่เป็นข้อต่อปืนฉีดน้ำก่อนนะครับ พันบางๆไม่ต้องมากนะครับ หลังจากนั้นนำสายชำระมาประกอบเข้ากัน สังเกตให้ดีนะครับ ข้อต่อสั้นมันจะเป็นตัวที่ต่อมาจากวาล์ว ส่วนที่ต่อเข้าปืนฉีดมันจะเป็นข้อต่อยาวกว่านะครับ ก่อนประกอบเช็คดูลูกยางโอลิงก่อนนะครับ ว่ามีอยู่ไหมใส่ถูกไหม จากนั้นทำการสวมเข้าไปเลยครับ ใช้มือหมุนเข้าตามเข็มนาฬิกา ขันพอตึงนะครับ โอเคครับ เหมือนเดิมครับ ก่อนใส่เช็คดูลูกยางโอลิงก่อน ถ้าไม่มีลูกยางโอลิงตัวนี้จะทำให้น้ำรั่วได้นะครับ เพราะฉะนั้นจะขาดไม่ได้เลย โอเค จากนั้นสวมเข้าไปเลยครับ ใช้มือหมุนเข้าตามเข็มนาฬิกา ขันพอตึงนะครับ โอเค เมื่อประกอบเสร็จแล้วให้เราทำการเปิดวาล์วน้ำนะครับ โดยใช้มือหมุนทวนเข็มนาฬิกา และขั้นตอนสุดท้ายทำการกดปืนฉีดน้ำว่าทำงานได้ปกติไหม และทำการตรวจเช็คว่ามีรอยรั่วซึมไหม โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีเปลี่ยนชุดสายชำระ
ขอบคุณที่รับชม ไว้เจอกันใหม่ ขอบคุณครับ